สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ที่ว่าเดินมาชุดแดงนี่นะ
วันนี้นำคลิปที่ถ่ายเมื่อวันที่หก
เดินตามทางขึ้นไปนี่นะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้รับชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เดินไปเลย
คลิปนี้ก็ถ่ายเวลาสักประมาณสักบ่ายสามโมงนะครับ นี่ก็เดินทางนะครับขึ้นมาบริเวณที่เป็น ไร่ราษฎรด้านบนนะครับ ที่ติดกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นที่ตัดไร่ตัดไปสู่ไร่ชาวบ้านนะครับ ก็มีร่องรอยของช้างป่านะครับ หลายตัวนะครับ เดินตามถนนขึ้นไปแล้วก็มีมูลขี้นะครับ ตามถนนเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เป็นช่วงที่ตอนช้าง เดินกลับนะครับ เพื่อเข้าไปพัก บริเวณที่เป็นหุบเขาด้านในนะครับ ก็แกะรอยมานะครับก็ถามชุมชนชาวบ้านว่าช้างน่าจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปนอนที่ด้านบนนะครับ ก็เลยขับตามเส้นทางมานะครับ ก็มีร่องรอยไม้ไผ่นะครับ ร่องรอยมูลขี้เยี่ยวนะครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ มูลขี้ก็ ยังเขียวอยู่นะครับ ก็มาถึงโซนนี้ก็รอสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงช้างป่านะครับ ที่อยู่หุบด้านในนะครับ เริ่มทยอยออกมานะครับ ตัวนี้ครับก็คือเจ้าช้างน้อยนะครับ นี่ก็รถท่าน หลวงปู่สาครธรรมาวุโธนะครับ เจ้าอาวาสวัดเวฬุวันวันนี้ท่านก็เดินทางมาติดตามช้างเหมือนทุกครั้งนะครับ นี่เดินออกมาแล้วครับ เป็นเจ้าช้างน้อยครับตัวนี้ครับ เดินออกมาล่วงหน้านะครับ ก่อนเพื่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องทางเดินของช้างอยู่นะครับ เพราะว่าช้างเคยผ่านประจำนะครับ ทิศทางก็มุ่งหน้าลงไปสู่ แหล่งน้ำนะครับ ที่แม่น้ำแควน้อยนะครับ น่าจะเป็นเอ่อเป็นบริเวณที่เป็นดงยางนานะครับ ก็อยู่ใกล้รถมากครับนี่ก็เดินลงมาก็ห่างรถประมาณสักเมตรสองเมตรนะครับอยู่ท้ายกระบะรถเลยนะครับ นี่ก็มีสามคนนะครับ มีท่านหลวงปู่แล้วก็คุณหมอนะครับแล้วก็
ไม่ถ่ายถ่ายอยู่
คนขับรถของหลวงปู่นะครับ ก็อยู่ บนหลังคารถก็ปลอดภัยครับเพราะเจ้าช้างน้อยนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ ชอบมาใกล้รถอยู่แล้วนะครับ แค่มาดูมามองนะครับ
นึกว่ามันข้ามเฉยๆมันเดินมันหลังรถ
สังเกตนะครับ ก็ไม่เคยเห็นทำร้ายรถนะครับ ก็ไว้วางใจได้ครับ ก็เลยไม่ได้ตระหนกตกใจเท่าไหร่นะครับ
ยัก
ส่วนชุดผมกับท่านพ่อปฐมก็มองอยู่ รถอีกฝั่งหนึ่งนะครับห่างจากรถหลวงปู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เมตรนะครับ นี่ก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ เสียงโขลงก็อยู่บนยอดเขาอยู่นะครับ ด้านบนนะครับ ยังไม่ลงมานะครับ ก็มีเจ้าช้างน้อยตัวเดียวนะครับ เดินลาดตระเวนกลับไปกลับมาอยู่นะครับ
ภาพใจข่าว
น่าจะเป็นตัวมาหลอกล่อนะครับว่า จะลงไปทางนี้นะครับ เพื่อให้ เบี่ยงเบนคงสนใจนะครับ ให้ดูเขาตัวเดียวนะครับโขลงจะได้ ไปหากินทางอื่นหรือไม่ก็ลงไปที่ทางอื่นนะครับ นี่ครับ ก็เดินใกล้ๆเลยนะครับ แทบจะ ติดกับ ตัวรถเลยนะครับ ก็มีสองตัวครับที่เดินลงมาก็มีเจ้าช้างน้อยกับเจ้าแฮปปี้นะครับ เมื่อกี้เจ้าแฮปปี้ก็เดินขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ เหลือเจ้าช้างน้อยตัวเดียวนะครับ ที่เดิน เข้ามาหารถท่านหลวงปู่นี่ครับ ใกล้นิดเดียวนะครับ สำหรับคืนวันที่หกที่ผ่านมานี่ก็ช้างก็ลงไปกินน้ำแม่น้ำแควน้อยนะครับ บริเวณที่อยู่ ตรงข้ามกับ บ้านเสาหงส์นะครับแถวๆสถานีวัฒนวิจัยทองผาภูมินะครับ ก็
ดูในกล้องนี่เหรอ
อาศัยช่วงจังหวะเวลานะครับที่เขื่อนปิด น้ำนะครับก็เดินข้ามแม่น้ำแควน้อยนะครับ เข้าไปประชิดถนนหมายเลขสามสองสามนะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ ก็ไปหากินอยู่โซนโน้นนะครับแล้วก็กินมันสำปะหลังของชาวบ้านแล้วก็ หลบพักนะครับช่วงกลางวันของวันที่เจ็ดนี่ก็อยู่ บริเวณที่เป็นไร่ราษฎรนะครับเป็นไร่ทุเรียนนะครับ ไร่กล้วยและทุเรียนไร่มันสำปะหลังนะครับ ที่อยู่แถวๆกับหมู่บ้าน จันเดนะครับบ้านจันเดนะครับใกล้กันครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ข้ามกลับนะครับก็อยู่ บริเวณนั้นนะครับก็ อย่างเป็นน่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าอยู่ติดถนนลาดยางหมายเลขสามสองสามเลยนะครับ หมายเลขสามสองสามคือถนนลาดยางที่มาจาก กาญจนบุรีนะครับมุ่งตรงมาที่อำเภอทองผาภูมินะครับ แล้วก็ตรงไป สังขบุรีนะครับเป็นถนนเส้นเดียวครับที่ ใช้ในการสัญจรนะครับซึ่งมีรถ จำนวนมากครับวิ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของทีมงานของอุทยานแห่งชาติแล้วก็หน่วยปกครองนะครับ ร่วมกันเฝ้าระวังอยู่นะเพราะเกรงว่าช้างจะข้ามถนนนะครับ ทำให้ โดนรถชนได้นะหรือไม่ก็ช้างทำร้ายคนบริเวณนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีแผนผลักดันเพราะว่า เริ่มมืดแล้วนะครับก็คงเป็นการเฝ้าระวังเฉยๆครับเพราะว่าช้างแอบข้ามไปเมื่อคืนนี้นะครับ ไม่มีใครรู้นะมารู้ตอนเช้าแล้วนะครับก็ไม่สามารถไล่ผลักดันออกมาได้นะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังกันทั้งคืนนะครับคืนนี้วันที่เจ็ดนี่ครับ ก็มาดูเจ้าช้างน้อยต่อครับนี่ก็เดินลงมาแล้วนะครับ เหมือนกับหันมามองทางชุดทีมงานผมอยู่นะครับก็เห็นอยู่นะครับ มองดูนะครับ ก็สงสัยครับ นิสัยเดิมนิสัยเดิมพฤติกรรมเดิมนะครับเห็นคนเห็นรถไม่ได้ก็ชอบ แอบมามองนะครับมองเดินมามองบ้างนะครับ เป็นวงรอบการหากินของช้างป่าอยู่แล้วครับ ช่วงปีที่แล้วก็มาหากินอยู่โซนนี้อยู่แล้วนะครับ ดูบริเวณหนองแดงบ้านเสาหงบ้านผาอ้นบ้านจันเดนะครับโซนนี้ครับก็ติดแม่น้ำแควน้อยนะครับ ปีที่แล้วนี่ ข้ามฝั่งแม่น้ำแควน้อยไปก็ไม่กี่ตัวครับประมาณ สองสาม ตัวเองนะครับ แต่ปีนี้ข้ามไปเยอะมากนะครับข้ามไปเกือบทั้งโขลงเลยนะครับ ก็ข้ามไปชุดหนึ่งแล้วนะครับก็มีการผลักดันข้ามเข้ามานะครับเมื่อช่วง วันที่สองที่สามธันวาคมนะครับก็มีการผลักดันช้างป่าข้ามเข้ามาในฝั่งนี้แล้วนะครับแต่ว่าช้างป่านี่ก็ยัง กลับแอบข้ามไปอีกนะครับเมื่อคืนวันที่หกที่ผ่านมานี่ครับ ก็ทำให้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชุมชนชาวบ้านนะครับต้องมีการเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าพื้นที่หากินอยู่ติดกับถนนลาดยางเลยนะครับ ถ้าเผลอมาข้ามถนนมาฝั่งนี้ก็อาจจะโดนรถชนได้นะครับเพราะเคยมี รถชนช้างอยู่นะครับปีที่แล้วก็ชนช้างเหมือนกันครับ ก็ได้รับบาดเจ็บไปนะครับ คงตรงคงต้องวางมาตรการนะครับนะแนวทางในการผลักดัน กลับข้ามแม่น้ำแควน้อยมาฝั่งนี้ครับเพราะว่า จะเกิดอันตรายน้อยหน่อยนะครับ ผลกระทบต่อผู้สัญจรก็จะลดลงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ถนนหลักในการสัญจรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าแฮปปี้นะครับเนี่ยนะครับ มาลาดตระเวนแล้วก็มา คลุมโขลงนะครับชุดนี้เป็นช่วงหลังแล้วนะครับเพราะว่า มาดูโขลงให้นะครับ มาดูลาดเราไม่ให้ใครตามโขลงไปนะครับโขลงก็มุ่งหน้าลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ทิศทางก็มุ่งลงไปกินน้ำที่แม่น้ำแควน้อยนะครับ นี่ครับเดินเฝ้าสังเกตการณ์ครับ รอให้โขลงไปให้ไกลก่อนนะครับถึงจะตามลงไปนะครับ ทำหน้าที่เป็นสเกลหลังนะครับคอยติดตาม เป็นหลังๆนะครับคอยกันไม่ให้คนอื่นติดตามโขลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ